Mu-X สายเตี้ยนะครับสำนัก Advance สายห้าอีกหนึ่งคันครับคันนี้ รุ่นไหนเซลบุกี้คันนี้
สองจุดสอง Elegant ค่ะ
สอง สองจุดสอง Elegant นะ
ใช่
เดี๋ยวนี้สายแปลงเงียบแล้วนะ
ใช่มันมันเยอะแล้วค่ะ
สายแปลงเงียบ ใช่คนอื่นก็ทำเยอะนะก็เป็นตรงรุ่น สองจุดสอง Elegant สีขาวมุก หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะ
ค่ะ
คันนี้ต้องบอกเลยว่าเตี้ยทรงสามนิ้วบอกทรงก่อนเลยสามนิ้ว
หน้าสามหลังสาม
ใช่ครับหน้าสามหลังสามรถพี่อ่าพี่ท็อป
พี่ท็อป
ก็ เอฟ ซี กรุงเทพนี่เอง
ค่ะ
นะฮะให้เราดูแลให้นะสีขาวต้องตัดด้วยดำนะเซลกี้
ใช่ เพิ่มความดุความหล่อ
ใช่ครับมันจะดูดูรถมันดูมีอะไร
ค่ะ
นะถ้า clean ก็อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าสมมติใส่ฝาก็อีกแบบหนึ่งก็มีความสวยแล้วแต่ความชอบนะนะสำหรับตัวนี้ก็ขาวดำนะลงเล่มให้นะ
ค่ะ ลงให้ค่ะ
ครับผมลงเล่มขาวดำให้เลยนะเซลกี้
ใช่แล้ว
นะฮะ ฝามอนซ่า เอฟ วัน M Fast นะครับผมนะหน้า Elegant ก็มีความหล่ออยู่แล้วนะเซลกี้
ค่ะ
นะทีนี้มาดูความหล่อแม็กยางแม็กยางดีกว่ามาลุ้นกันว่าล้อจะเป็นตัวไหน ที อี อีกแล้ว <laughs> ต้องบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะถ้าเป็น Mu-X นะ Mu-X ก็จะเป็น ที อี สามสิบเจ็ดแต่ทีนี้อยู่ที่ใช่ครับ
ของเรานะที่ออกจากเราไป
อยู่ที่ลูกค้าเลือกสี
อืม
ตอนนี้ลูกค้าเลือกเป็นดำเงาเลเซอร์แดงนะ
ค่ะ
รอบนี้บอกเลยว่าเป็นงาน เอส พี พี
เอส พี พี นะคะ
ปกติเราจะจัดเป็น Pro Max
ใช่
แต่ตอนนี้ Pro Max ขาดตลาด
แจ็คพอตค่ะ
สีดำเลเซอร์แดงขาดนะเป็น Pre-order
ต้องเป็น Pre-order ซึ่งจะเลยเลิกของลูกค้านะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็จัดเป็นแบรนด์ที่ใกล้เคียงกัน
แจ็คพอตของเราแจ็คพอตของเราตลอด
งานไทยเหมือนกัน ครับ
เวลาที่เรามีรถด่วนนะคะ
ใช่ครับผม
ไม่อันนั้นขาดก็อันนี้จะขาดค่ะ
คันนี้ก็แต่งด่วนอีกแล้วนะ
อ่ะฮะ
ด่วนไหมคันนี้
ด่วนแหละ
ด่วนนะ
ค่ะ
นะฮะก็สัญญาผ่านก็จะเอารถเลยแต่ว่าจังหวะช่วงรถขาดทำให้รถมาช้านะเธอพี่
ต้องบอกว่า Mu-X อะค่ะ ถ้าเป็นตัว สองจุดสอง อะ ในรุ่น Elegant
รอหน่อย ต้องรอนิดนึง
หรือว่า Ultimate เนี่ย อาจจะต้องใช้เวลารอสักนิดนึงนะคะ
ใช่ครับแต่ไม่นานไม่นานเกินใจรอ
ใช่ค่ะ
ล้อสิบแปดนะกว้างเก้าออฟศูนย์เหมือนกันรัดด้วยยางโตโย เอส ที สาม สองหกห้า หกสิบ สิบแปด
ยังคงเป็นสเต็ปเดิม
ใช่ครับล้อยอดนิยมกับหน้าสามนิ้วครับหน้าสามนิ้วโหลดสามนิ้วก็คือประมาณห้านิ้วสอด
ค่ะ อ่ะฮะ
แต่ละที่วัดไม่เหมือนกันเลย <laughs> ห้านิ้วสอด Profender นิ้วครึ่งห้านิ้วสอดเหมือนกัน <laughs> อ่ะ
เอา เอาเราสับสนแล้ว
นี่ อ่ะหน้าห้านิ้วสอดนะข้างหลังก็ประมาณสักห้านิ้วสอดเหมือนกัน
ก็ก็ได้อยู่
ครับแต่ว่าทรงที่ทางร้านวัดมาก็คือหน้าสามนิ้วหลังสามนิ้วนะ
ค่ะ
โหลดประมาณนี้นะสำหรับโช้ค Advance สายห้าตัวนี้จะเลือกลูกค้าเลือกเป็น monotube sub tank เป็น mono แล้วก็มีมี sub tank กระบอกแยกด้วยครับนะหน้าสามหลังสามทรงสวยครับทรงซิ่งทรงวัยรุ่นนิยมเลยต้องบอกอย่างนี้นะเซลกี้
ใช่
อ่า
ถ้าสายเตี้ยสายหมอบต้อง Advance นะคะ
ครับผม
นี่เลย
นี่นะครับโช้ค Advance นะมีกระบอกน้ำมันแยกนะ
นี่กระบอกน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโช้ค
ครับ แล้วก็มีท่อด้วยคันนี้เป็นท่อนท้าย
อ่า ของพี่เม้งซังค่ะ
ครับท่อนท้าย ต่อจากหม้อพักมานะ
อ่าฮะ
ปลายไทเทเนียมแท้นะ
ใช่
เหม็งสั่ง ชื่อนี้ไม่มีเสียไม่มีผิดหวังนะ ก็เป็นร้านประจำของเราสำหรับงานท่อนะ
ใช่ ถ้าท่อคือเราจะไม่ได้ใส่ของที่ไหนเลยนะคะ จะเป็นพี่เม้งอย่างเดียวเลย
ใช่ครับแทบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะค่ะ
โอเคนะฮะแต่ว่าสมมติลูกค้าอยากได้แบรนด์อื่นค่ายอื่นทำให้ไหม
ทำให้
ทำให้นะไม่ขัด
ไม่ขาดค่ะ
จัดให้ตลอด
ใช่
นะฮะ
ขอแค่บอกเรามา
ครับ คันนี้ทำแค่นี้นะ
ใช่
ภายในก็ไม่มีอะไรภายในเดิมหมดเลยนะฮะก็เน้นแม็กยางทรงฝาแล้วก็ท่อท่อนท้ายแค่นี้เองนะฮะก็เป็นสเต็ปที่ใช้งบไม่เยอะใช้งบไม่เยอะงบประมาณแต่งไม่เกินแสนนะคันนี้
ค่ะ
ไม่เกินแสนนะ
อืม
ครับผมฟิล์มก็เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกบานเลยรวมทั้งบานหน้านะเป็น
ใช่
Hi-Kool Ceramic นะครับผมข้างในหน่อยดีกว่าแต่เมื่อกี้ให้เห็นให้เห็นนิดนึงว่า ของ Elegant เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะ อ่าให้เห็นหน่อยอ่ะ
ก็ นี่เลยค่ะ ภายในของตัว Elegant นะคะ นี่เลย
เบาะสีน้ำตาลนะครับ Brown Truffle นะ
อ่า
นะมี Air Auto แล้วนะครับตัวนี้ปุ่มสตาร์ทนะ
มีปุ่มสตาร์ทนะคะ
มี cruise control ควบคุมความเร็วที่พวงมาลัยด้วย
อันนี้จะให้เห็นว่าไม่มีพรมเข้ารูปนะคะ
อ่า
พอไม่มีพรมเข้ารูปเนี่ย พรมที่
ก็จะมีพรมเล็ก
พรมที่มากับอ่ารถของ Mu-X จะเป็นพรมชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ
อ่า
อันนี้เราจะให้ดูเลย
โอเค
เดี๋ยวขอขอเปิดแถวสองเลยค่ะเจ้าเสม
ได้ครับ
นี่เลยค่ะ ถ้าถ้าคันไหนไม่ได้ใส่พรมเข้ารูปนะคะ นี่เลย จะเป็นพรมชิ้นเล็กๆมาแบบนี้เลยนะคะ ของ Mu-X ค่ะ เอาอะไรมาเล่นอีกคะ
สติกเกอร์ครับเรายังไม่ได้ติดให้ลูกค้านะให้ลูกค้าไปติดเอง
ใช
นะของเม้ง่สั่งให้มาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยนะครับ โอเค คันนี้ส่งมอบถึงบ้านไหมเซลกี้
ส่งมอบถึงบ้านเราจะไปส่งมอบด้วยตัวเองนะคะ
แค่กรุงเทพแค่นี้เองใช่ไหม่
ใช
ต่างจังหวัดไกลแค่ไหนเราก็ไปเนาะ นะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับสำหรับสเต็ปแต่ง Mu-X นะก็ส่วนใหญ่ที่ทำกันก็แม็กยางทรงแล้วก็ฝานะบางคนชอบฝาท้ายด้วยก็ใส่ฝาท้ายเข้าไปด้วยนะบางคนมีงบมากหน่อยอยากจัดเบรกสักชุดหนึ่งเราก็จัดให้ได้ครับ
ค่ะ หรือว่าอยากไม่อยากได้ชุดเบรกแต่ว่าอยาก ได้ฝาหลังเป็นฝาคาร์บอนก็ได้
นะ ได้ครับผม หรือว่าอยากจะได้ล้อเป็นยี่สิบแล้วก็จัดอ่าเบรกชุดเต็มล้อประมาณจานสี่สองศูนย์นะหรือว่าเลือกเบรกได้เลยครับว่าจะเป็นเบรก custom หรือว่าเบรกแท้เบรกใหม่เราจัดให้ได้หมดเลย
ได้หมดเลยนะคะ
นะฮะ อยู่ที่งบประมาณดีกว่าครับเพราะ Mu-X เนี่ยหลักๆนะมันจะหนักไปที่ช่วงล่างโช้ค
ใช่ ใช่ค่ะ ยิ่งถ้าเราจัดส่งด้วยโช้ค
อ่าโช้คเราสามารถเลือกได้
Profender แล้วลูกค้าเรื่องแม็กงานดีหน่อย
ครับ อืม
ช่วงล่างตีไปเลยค่ะเกือบแสน
ได้ครับแล้วก็เบรกนะฮะมันก็อยู่เนี่ยประมาณนี้ครับส่เต็ปแต่งเนาะใครสนใจแบบไหนก็
อือหือ ใช ก็มีแค่นี้แหละ ใช่
ลองไล่ดูคลิปใน ในช่องของเราได้
ค่ะ
นะก็จะมี เยอะแยะมากมายเลยนะฮะสำหรับ การรีวิวรถแต่งนะก็ฝากติดตามช่องเซลเสมแล้วก็เซลบุกี้ด้วยนะ
อ่ะฮะ ค่ะ
นะฮะก็มีรถรีวิวให้ชมตลอดนะครับ คันหน้าเป็นรุ่นไหนยังไงก็ฝากด้วยครับผมวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ